นะครับ มันก็คงจะใช้เวลาโดนเกินไปนะครับ มันก็คงจะสายเกินไป เนื่องจากว่ามื้อนี้เฮาจะมีพิธีการในช่วงเช้านะครับ หลังจากเฮาพร้อมแล้วเฮาก็ออกมาครับสู่บริเวณหน้าศาลาเพื่อที่จะได้ตั้งนะครับ ที่คณะกรรมการเพิ่นจะได้เอาเก้าอี้ออกไปให้นั่งนะครับ เพราะว่าบางท่านบางคนด้วยที่เป็นสภาพร่างกายนะครับก็สามารถยกมือบอกเพิ่นได้ เพิ่นจะได้เอาไปให้
ครับผู้ที่มาที่หลังกับเขาแถวโค้งไปทาง ห้านนะครับห้านจุดธูปจุดเทียนของเฮานะครับเนาะก็โค้งมา รอบหน้ากุฏิ มอมทอบห้อยแหละครับโค้งมาจังซี่แหละครับ มันจะ การทำบุญครับติดรูปแผ่นทองเนาะครับ ใส่ หัวฉัตรนะครับเพื่อทำอยู่ศาลาแล้วก็แล้วเนาะครับ หรือมาทำอยู่นี่ก็ได้ครับทำดู ยกขึ้นสยอดเนาะครับก็สองสาม
เอ้ยคักแต่มีการนับหนึ่งสองสาม
สาธุสาธุสาธุ ไปกับน้อง
สีน้ำแดงเห็นว่านี่
บ่ได้เห็น
ท่านมีจังพูด
เดี๋ยวเราจุดเทียนอยู่ตรง
ระฆังก็ดังขึ้นแล้วเด้อ ก็ขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ผู้ที่อยู่ในอาวาสนี้ขึ้นมานะครับ สู่ปะรำพิธี หรือว่าขึ้นสู่อาสน์สงฆ์นะครับ ในขณะนี้ก็พระคุณเจ้าทางวัดป่าก็เดินทางออกมาแล้ว แต่ว่าก็อีกสักครู่ก็คงจะฮอดจะถึงนะครับ สำหรับญาติโยมนะครับ ผู้ที่เพิ่นเสียสละเวลาในการรอที่จะทำบุญร่วมกัน ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรเด้อครับ ให้มาสู่ปะรำพิธีนะครับ สู่สถานพิธี ซึ่งในขณะนี้ก็ใกล้เวลานะครับ เวลาในช่วงนี้ก็ผู้ใดที่พร้อมที่จะอยู่ร่วมในการทำบุญก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะครับ ขึ้นสู่มานะครับ มาสู่ด้านหน้านะครับ หม่องประตูโขง ประตูโขงทางด้านหน้าทางโรงเรียนนะครับ เพราะว่าเฮาจะได้ทำพิธีในมื้อนี้ คือเป็นพิธีมงคลในการยกฉัตรทองขึ้นสู่ซุ้มประตูโขงนะครับ สำหรับในช่วงนี้ก็ยังมีเวลาสำหรับญาติโยมที่มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ ในการมีส่วนร่วมในการทำบุญในครั้งนี้ โดยการนะครับมาปิดทองนะครับ โปรยดอกไม้นะครับ ปิดทองโปรยดอกไม้ในการพุทธถวายเป็นบูชา พุทธบูชานะครับ ตามกำลังศรัทธาที่เฮามีเฮาพร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาเด้อ ขอเรียนเชิญเจริญพร เพราะว่าในตอนนี้ประธานพิธีทางคณะสงฆ์คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ พระครูสุวัฒนาภิรมย์นะครับ เพิ่นก็รองเจ้าคณะอำเภอรูปที่ 1 ในขณะนี้เพิ่นก็ได้มาฮอดมาถึงสู่ปะรำพิธีแล้วนะครับ ก็ญาติโยมที่เพิ่งจะเดินทางมาฮอดมาถึงก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะครับ ขึ้น
ว่าไปก่อนก็ได้ ว่านั่นเวลาสัตว์ไปพอดีนะ
ในช่วงนี้ก็กราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อนะครับ ได้มารับฉัตรแล้วก็เจิมนะครับ เจิมกองพวงมาลัยพร้อมด้วยห้อยกระดิ่งครับผม ขออาราธนานิมนต์หลวงพ่อครับ หลังจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ขออาราธนานิมนต์ปู่เลินนะครับ หลวงปู่เลิน ประธานสงฆ์วัดพัฒนา
แล้วเนาะ แล้วทีนี้ต่อไป ตีฆ้องตีละกองด้วย ไอ้กองด้วยดิ ตีฆ้องด้วยก็ได้ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ